ใจใจเราเนี่ยใจพวกเราทุกใจทุกดวงนี่เป็นผู้สร้างกรรมด้วยกายวาจาใจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเป็นผู้อยากเดินทางไปถึงพระนิพพาน จงสำรวมกายวาจาใจไว้ก่อน อย่าพึ่งดื้อดึงให้อ่อนโยนก่อน ได้ยินคำสอนหรือธรรมก็เป็นพหูสูตรฟังให้ได้ก่อน อย่าไปพึ่งตำหนิ หยุดไว้ก่อน หยุดกายวาจาใจสำรวมระวังมันจะได้ไม่สร้างกรรมเพราะกรรมเมื่อสร้างเกิดขึ้น เราสร้างกรรมไปแล้วกรรมนั้นมันจะตอบสนอง กรรมเหมือนกับเราปลูก ข้าวหนึ่งเมล็ดลงในพื้นดินพื้นนา ข้าวหนึ่งเมล็ดมันจะผลออกมันไม่ใช่ได้ข้าวหนึ่งเมล็ดแต่มันจะได้ข้าวเป็นเป็นได้ร้อยพันพันเม็ดในข้าวหนึ่งเมล็ด กรรมเหมือนกันเมื่อสร้างไปแล้วด้วยกายวาจาใจผลมันคือร้อยเท่าทวีคูณ มันถึงต้องสำรวมระวัง เป็นผู้ มักน้อยเป็นผู้สำรวมระวังอ่อนโยน เป็นผู้ อยากออกจากกิเลสก้าวล่วงกิเลสไปจนถึงนิพพาน เป็นผู้ปฏิบัติมีความเพียร เป็นผู้ว่าง่ายสอนง่ายมีสติ สัมปชัญญะและมีสมาธิ มีความเพียรมีความพยายาม เพื่อที่จะให้เห็น หลักอริยสัจสี่ พระพุทธเจ้ากำหนดไปเลยผู้อยากออกจากกิเลสออกจากกองทุกข์ได้ต้องมารู้เรียนรู้ในทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มันถึงจะรู้กระบวนการของกรรม กรรมคือการกระทำของใจเนี่ยว่ากรรมเนี่ยมันจะเกิดหรือมันทำให้ทะยานไปข้างหน้า ถ้าจิตใจดวงนี้กำหนดเห็นกาย เห็นทุกข์ในกายเกิดขึ้น หรือทุกข์ในใจแต่จะเน้นเรื่องกายนี่มันอยู่ใกล้ เจ็บปวดที่ไหนคันที่ไหนให้กำหนดรู้ ดูกายทุกข์ ทุกข์ที่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งไปขยับอย่าเพิ่งไปเกาคันก็ไม่ให้เกาเจ็บก็ไม่ให้เหยียดขาออก อดทน เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอดทนดูทุกข์ มีความอดทนอดกั้นมีความเพียรพยายามดูทุกข์เกิดขึ้นดูทุกข์ตั้งอยู่ดูทุกข์จนกว่าทุกข์จะดับอ่ะ ขณะที่ทนทุกข์ จะเห็นทันทีความเร่าร้อนภายในจิตใจ ใจผู้นี้เองเป็นผู้เร่าร้อนไม่อยากเจ็บอยากปวด ความไม่อยากนั่นแหละเป็นอาการกริยาของใจ ไม่อยากให้มันเป็นเช่นนั้นมันเจ็บมันปวดกลัวเจ็บกลัวปวดกลัวเป็นโรคต่างๆกลัวตายอ่ะ ความทะยานอยากของใจนี่แหละเป็นอาการกิริยาของใจอ่ะ เมื่อมันมีความทะยานอยากมันเป็นเรื่องกิริยาของใจที่มันจะพุ่งไปข้างหน้า เมื่อมีความอยากนั่นคือการกฎเกณฑ์ขณะที่นั่งอยู่ไม่ศึกษาดูกายทุกตามเป็นจริงแต่ควบคุมไม่อยากให้กายทุกข์เป็นเช่นนั้นเช่นนี้ ความอยากนั่นแหละเป็นเป็นตัวทะยานหรือตัวกิเลสตัณหาซึ่งเป็นอาการของใจเอง มีกิเลสตัณหาอยากไม่ให้เจ็บให้ปวด ความทะยานอยากนี่แหละมันเป็นที่มา เป็นกิเลส กิเลสอาสวะ ความทะยานความกฎเกณฑ์ของใจผู้หลงกาย เมื่อมันเห็นตัวอาการของกิเลสเล่าร้อนเกิดขึ้น ถ้าว่ากายนี้เป็นตนก็บอกแล้ววันไหนก็บอกให้ถามอ่ะ กายถ้าว่า ขนเหรอมันทุกข์หนังเหรอเอ็นเหรอหรืออาการสามสิบสองที่เราท่องไปน่ะเข้าที่จำได้ลองรื้อด้วยความคิดเห็นก่อน มันมีส่วนไหนที่มันตอบว่าทุกข์มั่งอ่ะ ไม่มี ร่างกายไม่มีส่วนประกอบใดของกายตอบว่าทุกข์เลยอ่ะ มันมีแต่ตัวใจนี่เองเล่าร้อนอ่ะ ความเล่าร้อนลุมร้อนอยู่นั่นแหละเป็นอาการของ กิเลสตัณหาความอวิชชาตัวไม่รู้ มันเล่าร้อนเพราะมันไม่รู้มันกายเป็นตนน่ะ ถ้าว่ามันเป็นตนก็สั่งมันสิ อย่าเจ็บอย่าปวดมันฟังไหม บังคับบัญชาใจได้ไหมถ้าว่าเป็นตน บอกสิว่าอย่าเจ็บอย่าปวด ใจนี้ไม่มีอำนาจ ควบคุมกายได้เลย เห็นไหมถ้ามันเป็นตนทำไมมันควบคุมไม่ได้ทุกขณะขณะที่นั่งปวดทำไมมันไม่ฟังอ่ะ เมื่อลักษณะกายมันไม่ฟังแล้วย้อนมาดู ขณะทุกข์อยู่มันยังไม่หยุดย้อนกลับมาที่เล่าร้อนอ่ะ มันเล่าร้อนเพราะมันหลงว่ากายเป็นตน ในเมื่อตัวใจเป็นนามธรรมแต่กายเป็นลักษณะของรูปร่าง มันไม่ได้ตอบอ่ะผู้เล่าร้อนเป็นใจซะเองอ้าวเห็นเล่าร้อนกำหนดดูประหารมันไป เห็นความเล่าร้อนหรือเห็นต้นเหตุของทุกข์อ่ะตัวสมุทัยมันเล่าร้อนอยู่กำหนดประหารเลยดีดดิ้นอยู่เล่าร้อนดูจนกว่าเล่าร้อนดับอ่ะ มันต้องฟังบ่อยๆนะแล้วก็ทำให้เห็นบ่อยๆคือเห็นอาการเล่าร้อนดีดดิ้นอยู่อดทนหน่อยอย่าเอียดไปตามนั้นอดไปอดไป จนกว่าอาการเล่าร้อนมันจะสงบระงับให้เห็นน่ะ ถ้าอาการเล่าร้อนของใจมันดับลงไป สงบระงับลงไปกายทุกข์ดับลงต่อหน้าต่อตา ลักษณะของทุกข์ก็ดับให้เห็นคือกายอ่ะกองสกลกายนี่ดับ ใจตัวนี้เล่าร้อนก็ดับลง เห็นทั้งเหตุแห่งทุกข์และทุกขสัจจะไปพร้อมกันเมื่อมันดับลงก็เห็นการปล่อยวางของใจหรืออุเบกขา หรือว่านิโรธเกิดขึ้นเฉพาะหน้าต่อหน้าต่อตาของใจเลย ถ้าเห็นอย่างนี้ได้มันจะเห็นมันจะรู้ต้น สายปลายเหตุของการเกิด เชื้อของความเกิดอยู่ที่ใจนี้เองใจมันสร้างกิริยาทางใจคือมันอยาก ความทะยานอยากเป็นลักษณะของการพุ่งไปข้างหน้าหรือไปพบข้างหน้าแน่ๆการเกิดแก่เจ็บตายมันถึงเกิดและตายไม่มีที่สิ้นสุด ร่างกายนี้ให้นั่งดูทุกวัน ว่าร่างกายนี่มัน ร่างกายมันไม่เที่ยงมันเกิดมันแก่เจ็บและตายเป็นแน่ๆเอากายมาศึกษา ดูความจริงในกายนี่ความจริงในกายก็คือความเปลี่ยนแปลงในกายมันเป็นลักษณะของทุกข์อ่ะ ที่เรียกว่ามันทุกข์เพราะมันเกิดและแปรปรวนอย่างนั้นมันมีเกิดมีเสื่อมอ่ะ ให้มันทนอยู่ให้สุขถ่ายเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ เมื่อสุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์เดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขคละเคล้ากันไปจนกว่ากายนี้มันจะแตกและตายไป ร่างกายอยู่ในชาตินี้ก็ไม่เกินร้อย มันมีอายุมันจะต้องตาย แต่จิตใจตรงนี้หลงกาย เมื่อมันหลงกายมากก็ต้องเอากายให้ใจนี้ศึกษา ใจที่ผ่านการ บริกรรมพุทโธหรือว่าดูทุกขสัจจะเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับ เห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับเห็นนิโรธปรากฏอยู่เนืองๆมันก็สามารถเก็บ นิโรธปรากฏก็คือกายเบาจิตเบา ยังรับรู้ในกายได้ ค้นกายทุกข์มาดูใหม่คันมาดูดูมันเกิดดูมันตั้งอยู่ดูมันดับดูเร่าร้อนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับขณะที่ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อใดเห็นแน่ๆคืออาการของใจ อาการที่ไม่อยากให้เจ็บให้ปวดนั่นแหละเป็นอาการของกิเลสตัณหา อาการของกิเลสตัณหา ตัวสมุทัยจะปรากฏให้เห็นในทุกข์นั่นแหละ ขอแค่มีความอดทน และขอแค่ใจนี้ สติตั้งมั่นอยู่ในทุกข์ สัมปชัญญะตั้งดูทุกข์อยู่ เพียรอยู่อดเอาอดทน ความเพียรพยายามอดทนอดกลั้นต่อทุกข์ ขันยุกยุกยิกยิกก็อด ไม่ต้องไปลูบตามกลมายาของความหลง กิเลสใจนี้มันหลงกายเวลาคันเวลาเจ็บมันก็ไปลูบไปเกาผ่อนผ่อนคลายไม่ให้เจ็บให้ปวดให้คัน ลักษณะผ่อนคลายนั่นแหละเป็นลักษณะของการหลบหลีกทุกข์ ใจนี้หลบสัจธรรม ถ้ามันหลบหลบสัจธรรมมันจะเจริญก้าวหน้าได้ยังไง จะปฏิบัติมันเจริญได้ยังไงสติกับปัญญาจะเจริญได้ยังไง ถ้าสติสมาธิปัญญาไม่เจริญมันก็ไม่สามารถเห็นตามเป็นจริงได้ เพราะปัญญามันคือการเห็น ทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับตามเป็นจริง เหตุแห่งทุกข์ผู้เล่าร้อนดีดิ้นตั้งอยู่และดับตามเป็นจริงเห็นทุกข์เห็นเหตุทุกข์และนิโรธตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้นเนืองๆการการเห็นตามจริงถึงเรียกว่าปัญญาญาณ คือการเห็นด้วยจักขุญาณ เห็นมันเกิดขึ้นสภาวะทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่และแปรปรวนให้เห็น เห็นเหตุแห่งทุกข์ผู้เล่าร้อนที่ยึดเอากายเล่าร้อนอยู่ดีดิ้นอยู่จนกว่าจะดับให้เห็น ถึงเรียกว่าเป็นการมีปัญญาตื่นโลเห็นสัจธรรม สัจธรรมคือทุกข์นั่นแหละ สัจธรรมคือกายกองกายทุกข์นี่แหละ มันสำคัญถ้าดูกายทุกข์อยู่บ่อยๆเนืองๆจนกว่าจิตใจนี้จะสงบระงับไปจริงๆมันสงบ ดับร้อนลงจริงอยู่มันยังรู้สึกตัวดูไปเรื่อยๆดูไปสองครั้งสามครั้งต่อไปความสงบระงับมันจะดับลงไปจริงๆดับ